ผักก็เครื่องเคียงไม่พร้อมนะคะ เครื่องเคียงไม่พร้อมเราทำเต้าเจี้ยวหลนอย่างเดียวเนาะ <laughs> ผักให้เพื่อนๆหากันนะคะ นี่นะคะ มาค่ะ มาตำเต้าเจี้ยวกันแป๊บหนึ่งนะคะ รีบตำ จะเมื่อกี้จะตำก็บอกตรงแล้วว่าตำไม่ทัน ก็ไม่มันไอ้นี่ไง แล้วเราตั้งเวลาไว้เที่ยงเนี่ย ประมาณเที่ยงกว่า ก็เลยเอามาทำแบบ real time ตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ <laughs> นี่นะคะ ตำให้เห็นเห็นเลยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ขอบคุณนะคะ 10 Channel หัวเราะอะไรคะเนี่ย น้องดาบอก อ๋อ สงสัยเป็นเพราะตำสะเทือนอะไรคะ ไม่พี่เก๋หายเหรอ ไม่หายเหรอ ได้ยินไหม ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ ไม่พี่เก๋หาย ได้ยินไหมคะตอนนี้ น้องดาได้ยินไหมคะ ได้ยินแล้ว <laughs> ก็ว่าชาร์จแบตไว้ทุกวันแหละ เพราะว่า ถ้าไม่ชาร์จนี่ก็จะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ว่าแบตมันจะหมดหรือมันไม่หมดหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราชาร์จทุกวันเนี่ย เขาก็บอกไม่ต้องชาร์จทุกวันหรอก แต่ว่ามันก็เนาะ คงไม่แน่ใจไง เดี๋ยวเอามาแล้ว เอ๊ะวันนี้ชาร์จหรือเปล่า เมื่อวานชาร์จวันนี้ แบตเหลือน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย ขอบคุณนะคะ <laughs> รีบตำแป๊บหนึ่ง ไม่หายบอกนะคะ จวนอ๋องสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณ10 Channel ขอบคุณนะคะ จวนอ๋อง และมารอกิน เต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวหลน หรือว่าหลนเต้าเจี้ยว ใส่หมูสับนะคะ หมูสับ นี่ตำครกนี้ก็พอแล้ว พอไหมเนี่ย มันจะน้อยไปตายแล้ว มันจะน้อยไป หรือเปล่า ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ <laughs> ปวดแขนละ น้องดา จวนอ๋อง love 13สวัสดีค่ะ10สวัสดีครับ จากจวนอ๋องนะคะ ขอบคุณนะคะ จวนอ๋องที่แวะมาทานข้าวนะคะ มื้อเที่ยงนะคะ เป็น เต้าเจี้ยวหลนนะคะ ใครมีผักเอาผักมาส่งหน่อยนะคะ <laughs> ผักไม่มีเมื่อเช้า รถกับข้าวมาวิ่งไปไม่ทันเขาไปแล้ว ก็เลยเอ้า แสดงว่า เรามันจะได้แค่นี้ไงเรามันไม่มีผักไง ผักอะที่จริงมันก็มีอยู่นะแต่ว่ามันก็เอาไปทำเมนูอื่นก็ลืมว่าต้องเอามา วางข้างเคียงเนาะ ขออนุญาตนะคะเอาอันนี้ออกก่อนเดี๋ยวกลัว กล้วยหอมนะคะกล้วยหอม เดี๋ยวเรามากินกล้วยหอมกันนะคะ พื้นที่มันมีน้อย พื้นที่มันมีน้อยเดี๋ยวกลัวมันจะ หกลงมา ไม่ได้กินกันเลย ขอบคุณนะคะ นี่ มันจะน้อยไปเนาะเนี่ย นี่นะคะ เต้าเจี้ยวล้นเต้าเจี้ยวล้นตำตำตำ นี่นะคะเต้าเจี้ยวล้นของเรา ตำเสร็จแล้ว